ขับรถถอดรองเท้า อันตรายหรือไม่ การถอดรองเท้าขับรถอาจกลายเป็นความเคยชินของใครหลายคน เนื่องจากรู้สึกว่าขับถนัดมากกว่าการใส่รองเท้า แต่การขับแบบไม่สวมรองเท้านั้นอาจจะมีผลเสียและอันตรายมากกว่าที่คิด เนื่องจากการเหยียบแต่ละครั้งต้องใช้แรงเป็นอย่างมาก อาจเกิดการเกร็งเท้าจนเกิดอาการบาดเจ็บ ส่งผลให้การขับรถนั้นมีประสิทธิภาพลดลงจนลามไปถึงการเกิดอุบัติเหตุได้ ดังนั้นการใส่รองเท้าขับรถจึงเป็นเรื่องที่ควรทำมากที่สุด นอกจากนี้ยังมีผลเสียที่เกิดจากการถอดรองเท้าขับรถ ได้แก่ 1. อันตรายจากรองเท้าขัดเบรก การถอดรองเท้าขณะขับรถหากไม่ระวังรองเท้าอาจไหลลื่นเข้าไปขัดอยู่ใต้แป้นเบรกหรือคันเร่งได้ ซึ่งอาจส่งผลให้ไม่สามารถควบคุมรถได้อย่างปลอดภัย 2. ผิดกฎหมายสำหรับอาชีพบริการ กฎหมายห้ามถอดรองเท้าขับรถบังคับใช้กับผู้ขับขี่รถรับจ้าง รถสาธารณะ รวมไปถึงรถแท็กซี่ รถจักรยานยนต์สาธารณะ หรือรถนำเที่ยว ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยของผู้ประกอบอาชีพให้บริการนั่นเอง โดยพรบขนส่งทางบกมาตรา 102 วงเล็บ 1 และกฎกระทรวง พศ 2555 ระบุว่าในขณะขับรถรับจ้าง รถยนต์สาธารณะ ผู้ขับขี่ต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยรัดกุม และสวมใส่รองเท้าหุ้มส้นหรือหุ้มข้อ หากฝ่าฝืนจะถูกระวางโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาท ตามมาตรา 127 การถอดรองเท้าขับรถนั้นถือว่าเป็นอันตรายและเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ มีผลเสียมากกว่าการใส่รองเท้าขับรถ และถ้าบางคนอาจจะขอยึดมั่นในคำเดิมว่า ถอดรองเท้าขับรถยังไงก็ถนัดกว่า ก็ห้ามวางรองเท้าไว้ที่ใต้เบาะคนขับเด็ดขาด เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก e-Toyota Club สวัสดีครับ